กราบสวัสดีครอบครัวเกษตรรับทราบทุกท่านด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับเหมาะสำหรับสวนที่บำรุงมาดีแล้วสะสมอาหารมาดีแล้วใบสวยใบงามแล้วแต่ว่าไม่มีช่วงเวลาให้กักโศกทำดอกเลยเพราะว่าฝนตกตลอดเวลาดินชื้นดินแฉะตลอดเวลานะครับผมไม่รู้จะเอาเวลาไหนหรือช่วงไหนไปกักโศกทำดอกเลยนะครับผมแต่ถ้าสวนไหนที่แบบว่า เออโอเคสภาพอากาศเป็นใจนะครับผมได้ดอกมาง่ายแล้วออกดอกง่ายแล้วก็สามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับหรือว่าอยากจะดูเพื่อเป็นความรู้ เป็นวิธีการใช้ในอนาคตก็ได้นะครับแต่สวนไหนที่แบบว่าสะสมอาหารมาดีแล้วทำใบมาดีแล้วแต่ว่าฝนตกตลอดดินชื้นดินแฉะตลอดนะครับผมควรดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับมา ขั้นตอนแรกนะครับของการทำดอกในช่วงที่สภาพอากาศไม่เป็นใจหรือฝนตกดินแฉะนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับให้ทุกคนเนี่ยเคลียร์นะ เคลียร์ดินที่อยู่บริเวณโคนต้นเอ้ยไม่ใช่เคลียร์ดินนะครับเคลียร์พวกเศษไม้ใบหญ้าอินทรีย์วัตถุเหล่านี้นะครับเคลียร์ออกให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเป่าหรือการโกยการกวาดนะครับก็แล้วแต่ทุกคนเนาะใช้ได้เลยนะครับก็เคลียร์ออกเนาะให้เหลือเป็นแค่หน้าดินเนาะเคลียร์หน้าดินให้ให้เกลี้ยงนะครับเนาะเอาพวกใบพวกนี้ออกให้หมดนะครับอ่ะ โอเคหลังจากที่เคลียร์เสร็จแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูต้นนี้ เนาะเป็นต้นที่ผมทำการ เอ่อทำให้ทุกคนดูนะครับเนาะอ่ะระหว่างเดินนะครับผมก็จะบอกว่านะครับที่ดอกไม่ออกเนาะที่สวนแบบสะสมอาหารมาดีแล้วแต่ดอกไม่ออกเนี่ยมันเกิดนะครับปัญหาตรงที่ว่าไนโตรเจนในต้นทุเรียนของทุกท่านเนี่ยนะครับมันยังมีเยอะกว่าคาร์บอนอยู่เนาะ ถ้าอยากได้ดอกนะครับคาร์บอนในต้นเนี่ยต้องเยอะกว่าไนโตรเจนนะครับ เพราะว่าถ้าคาร์บอนในต้นทุเรียนของเราเนี่ยเยอะกว่าไนโตรเจนนะครับฮอร์โมนในต้นเนี่ยก็จะเอาพลังงานทั้งหมดนะครับควบคุมไปเกิดการชักนำให้เกิดตุ่มตาดอกเนาะเพราะฉะนั้นนะครับช่วงที่จะทำดอกต้องคาร์บอนมากกว่าไนโตรเจนนะครับแต่ช่วงทำใบช่วงสะสมอาหารเนี่ยไนโตรเจนเนี่ยควรมากกว่าคาร์บอนเนาะแต่ตอนนี้เลยคือเราแบบทำใบมาสวยและทำใบมาดีแล้วต้องการดอกนะครับผมเพราะฉะนั้นคาร์บอนต้องมาแล้วนะฮะโอเค ขั้นตอนต่อไปนะฮะ หลังจากเคลียร์หน้าดินเสร็จแล้วหลังจากเคลียร์หน้าดินเสร็จแล้วเนาะก็ให้ดูระยะใบนะครับระยะใบนะครับควรเป็นระยะใบแบบนี้เนาะเป็นใบเพชรลาดพร้อมทำสารแบบนี้นะครับอ่า ให้ดูระยะนี้ก่อนนะครับเป็นใบระยะใบเพชรลาดพร้อมทำสารแบบนี้เนาะหลังจากนั้นนะครับให้หานะครับถ้าผมแนะนำเนาะแกบดำเอ้ยแกบดิบนะครับผมแกบดำหรือแกบดิบก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำเป็นแกบดิบดีกว่าเนาะอ่าหรืออินทรีย์วัตถุต่างๆที่มีคาร์บอนสูงๆครับเช่น ฟางข้าวนะครับซังข้าวโพดบดนะครับเศษขี้เลื่อยไม้แข็งเนี่ยได้เนาะแต่ที่ผมแบบเคยทดลองใช้แล้วใช้แล้วดีเนี่ยก็คือก็คือแกบดิบนั่นเองนะผมก็เอานะครับแกบดิบนี่นะครับมาโรยเนี่ยครับโรยรอบโคนต้นเนาะแต่ว่าผมยังโรยไม่เสร็จนะครับเพราะว่ากระสอบไม่พอนะครับผมแกบดิบไม่พอเนาะผมก็โรยเป็นวิทยาทานไว้ก่อนนะครับเนาะประมาณครึ่งโคนอะไรนะครับเอาแกบดิบนะครับมาโรยเลยนะครับรอบโคนต้นแบบนี้เลยนะครับผมเนาะโรยรอบโคนต้นแบบนี้เลยแกบดิบแห้งๆนะครับ ให้ห่างจากโคนต้นนิดหน่อยเนาะแล้วก็เลยออกมานอกสวนพุ่มนิดหน่อยเช่นเดียวกันนะครับก็โรยไปเลยรอบๆเนาะ เพื่ออะไรนะครับการโรยครั้งนี้ดีอย่างไรต่อการที่เราจะทำดอกเนาะอันดับแรกเลยนะครับผมจากที่ผมบอกไปนะครับช่วงทำดอกเนี่ยคาร์บอนต้องมากกว่าไนโตรเจนถูกต้องไหมครับซึ่งเราใส่แกลบดิบนะครับไอ้แกลบดิบเนี่ยมีคาร์บอนในตัวเองสูงมากครับเป็นอินทรีย์วัตถุที่มีคาร์บอนสูงมากเนาะพอเราใส่ลงไปในดินปุ๊บนะครับจุลินทรีย์เนี่ยมันจะมาย่อยเนาะจุลินทรีย์เนี่ยก็มีหน้าที่ย่อยอยู่แล้วนะครับมันก็จะมาย่อยตัวแกลบดิบแต่ว่ามันยังย่อยไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า จุลินทรีย์ต้องการพลังงานทั้งคาร์บอนอ่ะคาร์บอนเรามีให้แล้วนะครับแกลบดิบมีคาร์บอนเยอะอยู่แล้ว และก็ต้องการไนโตรเจนด้วยอ้าวนะฮะ จุลินทรีย์ได้รับคาร์บอนจากแกลบดิบและแต่ไนโตรเจน ไม่ได้รับเพราะว่าแกลบดิบเนี่ยแทบไม่มีไนโตรเจนเลยเนาะแกลบดิบเนี่ยคาร์บอนเนี่ยสูงถึงแปดสิบส่วนถึงหนึ่งร้อยส่วนต่อไนโตรเจนเพียงแค่หนึ่งส่วนเท่านั้นนะครับผมอ้าวแล้วหลายคนก็ถามว่าจุลินทรีย์จะเอาไนโตรเจนมาย่อย แกลบดิบได้อย่างไรอ่าหลายคนก็สงสัยแบบนี้นะครับง่ายๆเลยครับหลักการง่ายๆเนาะจุลินทรีย์จะดึงไนโตรเจนในดินนะครับมาประกอบนะครับผมให้มันมีพลังงานในการย่อยอินทรีย์วัตถุที่มีชื่อว่าแกลบดิบนั่นเองอ่านึกออกไหมครับผม ซึ่งเราใส่แกลบดิบไปเท่าไหร่นะครับผมจุลินทรีย์ในดินเนี่ยก็จะยิ่งดูดซับไนโตรเจนนะครับมาใช้เพื่อเป็นการพลังงานย่อยอินทรีย์วัตถุเหล่านี้ให้หมดนะครับผมเนาะอ่าง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมใคร คือใครต้องการดอกเนาะแล้วฝนตกตลอดเวลาดินชื้นดินแฉะตลอดเวลาเนี่ยไม่มีช่วงให้กักสูงเนี่ยแนะนำวิธีนี้เลยนะครับผมง่ายๆแบบนี้เลยครับผมแกลบดิบก็ราคาไม่เท่าไหร่หรอกครับผมเอามาใส่นะครับหามาใส่เลยเนาะก็นี่ครับใส่ไปเลยนะครับ นี่ ใส่ไปเลยรอบโคนต้นแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็ใส่ในช่วงใบเพชรลาดไปเนาะแล้วจะใส่ก่อนทำสารหรือว่าหลังทำสารก็ได้นะครับอืม เนาะแล้วใบเพชรลาดใบนี้เนี่ย ก็เป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดแก่การทำสารนะครับผมอ่ะโอเคหลักๆก็มีแค่นี้นะครับเกี่ยวกับการ ลดไนโตรเจนในดินลดการดึงดูดซับไนโตรเจนแก่ต้นทุเรียนนะครับผมทำให้ในต้นทุเรียนเนี่ยมีคาร์บอนเพิ่มมากขึ้นคาร์บอนได้จากไหนคาร์บอนก็ได้ตามอากาศนะครับผมคาร์บอนไดออกไซด์เนาะใบทุเรียนก็ได้รับคาร์บอนอยู่แล้วนะครับเข้ามาในต้นเนาะโอเคคาร์บอนมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ไนโตรเจนทางดินเนี่ยรากพืชหยุดดึงนะครับเพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันดึงอยู่นะฮะแล้วการดึงของจุลินทรีย์เนี่ยมันไม่ได้ดึงไปตลอดชีวิตไปตลอดชั่วชาตินะครับมันดึง แค่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วันเท่านั้นครับหลังจากนั้นเนี่ย จุลินทรีย์เหล่านั้นเนี่ยก็จะเสร็จกิจเนาะพอมันเสร็จกิจปุ๊บมันก็จะปลดปล่อยไนโตรเจนออกมาเรื่อยๆค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยในรูปแบบของอินทรีย์วัตถุนะครับผมเนาะไม่ต้องกลัวว่าใส่ไปแล้วเนี่ยพอดอกออกมันจะดึงไนโตรเจนอยู่หรือเปล่าไม่ต้องกลัวนะครับมันดึงแค่ดึงแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับไม่ได้ดึงไปตลอดเนาะนะฮะพอมีดอกปุ๊บอ่ามันก็พอดีครับมันก็ย่อยเสร็จพอดีนะครับไนโตรเจนก็ค่อยคายออกมาคายออกมาเรื่อยๆเท่านั้นเองนะครับง่ายๆเลยเนาะไม่ต้องกลัวนะครับ แต่ถ้า อยากให้จุลินทรีย์ดึงเร็วกว่านี้เอ้ยอยากให้ดูดซับไนโตรเจนเร็วกว่านี้อยากให้จุลินทรีย์ย่อยเร็วกว่านี้นะครับเราควรหาจุลินทรีย์ข้างนอกมาเติมนะครับเช่นแบบบาซิลัสที่ทุกคนขยายกันนั่นแหละครับผมบาซิลัสไตโคเดอร์มาเนาะที่ทุกคนขยายกันนะครับมาฉีดพ่นลง ลงดินลงกับพวกอินทรีย์วัตถุเหล่านี้เนี่ยอาบไปเลยนะครับผมเนาะแต่ถ้าใครขี้เกียจไปเอาบาซิลัสมาขยายขี้เกียจไปเอาไตโคเดอร์มาขยายเนี่ยก็หาตัวไมเนอร์มาใส่ก็ได้นะครับใครมีไมเนอร์ไมเนอร์อยู่ที่บ้านแล้วก็สามารถใส่ไมเนอร์ได้นะเพราะว่าไมเนอร์เนี่ยก็มีจุลินทรีย์อยู่ในนั้นนะครับก็คือบาซิลัสซับทิลิสนั่นเองนะครับ แล้วก็แขนงนะครับแขนงที่อยู่ในต้นอ่ะผมให้ดูนะครับ จึ๊บจึ๊บนะ นี่เลยนะครับแขนงที่อยู่ในต้นแบบนี้นะครับอย่าเพิ่งตัดจนกว่าจะออกดอกเข้าใจตรงนะครับแขนงที่อยู่ในต้นแบบนี้นะครับอย่าเพิ่งตัดจนกว่าจะออกดอกเพราะอะไรนะครับเพราะว่าแขนงเนี่ยนะครับผมเวลาฝนตกลงมาเนาะสมมติว่ามีตุ่มตาดอกออกมาเล็กๆน้อยๆเนี่ยฝนตกลงมานะครับผมไอ้ตุ่มตาดอกที่เราหวังว่าอนาคตเนี่ยมันจะเป็นดอกเนาะเมื่อฝนตกลงมาเนี่ยไอ้ตุ่มเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นใบหรือเป็นแขนงก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราไว้แขนงไว้แบบนี้นะครับผม แขนงมันจะไม่เกิดที่ใหม่จำไว้นะครับถ้าฝนตกลงมานะครับแขนงมันจะไม่เกิดตุ่มตาใหม่นะครับผมแต่ว่ามันจะพัฒนาให้แขนงอันเดิมเนี่ยยาวขึ้นเท่านั้นนะครับผมมันก็จะ ฝนตกลงมาเนี่ยมันก็จะไม่รบกวนดอกของเรานั่นเองนะครับผมดอกของเราก็ยังเป็นตุ่มตาดอกอยู่อย่างนั้นยันวันยังค่ำนะครับผมเนาะ แล้วดอกออกมา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับแล้วค่อยแต่งตัดแต่งแขนงเนาะแล้วดอกของทุกท่านเนี่ยมันจะเออมีออกมาเยอะขึ้นแล้วก็มีการพัฒนายิ่งขึ้นนะครับผมง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะอ่ะใครสนใจนะครับอยากจะสอบถามตรงไหนก็ยินดีครับผมสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้องก้องจะเข้าไปตอบคำถามอย่างละเอียดในคอมเมนต์เลยนะครับอ่ะถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆทางบ้านได้ดูด้วยนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ